มาแล้วนะครับ รถไฟขบวนธรรมดาที่ สองห้าห้า นะครับ เดี๋ยวขบวน สองห้าห้า นะครับ จะมาจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มีขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ทางกรุงเทพนะครับ หลีกให้ที่ทางสองนะครับ ขบวนธรรมดา สองห้าห้า นะครับ ต้นทาง ธนบุรีนะครับ ไปทางหลังสวนนะครับ ตอนนี้ขบวน สองห้าห้า นะครับ จอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ มีขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ หลีกให้ที่ทางสองนะครับ บริเวณจุดตัดทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากและชอบคลิป ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ